สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิคั่วปลาไหลเด้อค่ะพี่น้อง
ตะน้อง
อันนี้จะคั่วปลาไหลเนี่ยแบบบ้านๆ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรก็ตำลงไป
ไม่มีหมู แม่คนนี้เนาะ มาไม่บ้าน เอาเนี่ยมันแม่นหมด เออ ก็ไอ้น้องกัน มีแม่นบ่แต่ไม่แย่หมูก็ไม่หนองเบียนหน้าอยู่ด้วย ไม่เดี๋ยว เขาแบ่งบอกเขาแบ่งมากัน
เอาไปล้างเรียบร้อยแล้ว อย่า
บ้านเด็กก็มีเด้
ใส่
บ้านเด็กก็มี
เอามาทำก็เห็นไปว่าเอาไว้ เอาเดี๋ยวพ่อใส่ก่อนแล้วคนนี้กินเลยกัน
โทรศัพท์ใหม่ไฟแล้วไหม
นั่นรักเอาคนจะคิดเลย
เอาไป
กินแล้วงูขาวไม่แล้วไม่รู้
เอาตัวเนี้ยไปแก้คาว
กูเฮ็ดอีกสูตรนึง ไม่ กูเฮ็ดอีกสูตรนึง
เราซื้อเนื้อมาอย่างดีเลยไว้นั่น งานเขาเลยบ่ได้ พออยู่บ้านเสีย อย่างพวกเรากิน เรื่องของใส่โรงเย็นแล้วก็อยู่โรงพยาบาลแล้วกัน เรื่องงานก็ถือว่า
ตัวพระ
โรงพยาบาลแล้วก่อน
พระจะได้ไปเที่ยวเดียว
เออ
โอ้ย กูเฮ็ดสูตรนึงมันมา
ไปบ่ไปจับของเจ้าเด้อน่ะ
บ่แม่น มันเอาปล่อยมันเปื่อยไปแล้ว
เมียเพิ่นมาสิกินกับลูกกับเมียเพิ่นตัว
อันนั้นเมียมาก็บ่เมียเราเป็ดเป็นที่เขาบ้าน
เออ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เส้นของเรา
เดี๋ยวที่แบบเป็นขึ้น เก็บหัวเก็บท้องปวดหัวยังไม่กิน
วัดตัวฝุ่นตั้งอยู่
มันเลยว่าเลย
บ่ผ่อน
เราน้องนั่นมันน้องขวดเนี่ย ขวดเดียวจะติดนู่น
เป็นตะดน ไอ้คนไป
เป็นตะโดนเดียว
เฮ้ยกับพ่อนะป้ามันจะเป็นยัน
หิวข้าวเราติ
มันจะเป็นตักไหม
หนูไม่เคยกินข้าวแล้วโมแบบมึงกินจะบอก ไปที่บ้านเพิ่งบ้านมัน
มาเลยก็โดน
ยังว่า
ตาย
แต่นั่งไม่เพื่อขอ
เอาเบียร์ก็มากินน่ะ เบียร์ หยุดเอาเบียร์อีกเท่าขวดนึง
กูเอาลงแข็ง ดูน้ำใบบาย
เจ็บปลาของพ่อ เอากินกับ
เอาสู่ก็ไม่ได้
บอกว่าเรากินกับเขา
โอ้
เอา
กิน ไม่ต้องคนใช่ไหม
เอาว่าจะไปแตะ
รอให้มันเป็นอะไร รอให้มันเปื่อย
ปิดฝาไว้ที่หลังมัน เดี๋ยวเปิดฝาเพราะเดี๋ยวของมันห่วยออกเนี่ยฝาปิดไว้ซะก่อน ให้มันอบ
ให้มันอยู่อย่างเงี้ยก่อน ต้มให้มันเปื่อย
มันสิแห้งไว้ได้ไข่ออก
คั่วให้มันเปื่อยกันนะ คั่วปลาไหล
แมนเขาเจ้าร่วม แมนนี่อยู่หมอง
รสชาติไม่โอเค
มีคนเอาของ
บ่เอารถมาใส่เพียง มันพอเกี่ยวถึงมันเอารถมาใส่ มันหน้าทงหน้าเจ็ดไหลเพียงเอาพกหลอดมาใส่เลย คนหมดหน้าติดทาง
ว่านร้านอยู่นี่กูก็บ่ฮู้แม่
มันบ่โทรมาบอกเลยที แค่ที่ส่งเขาตามร้านกันไว้ในที แม่มาจังหวะ
บ่ฮู้กันต่างคนต่างบ่ฮู้กัน
เขียนกับบ่มีโทรศัพท์พอ
ต้องมาบอกให้ฟัง
เออบ่เป็นหยังตอนนี้เอารถลงมันบ่มีรถไปเกี่ยวมันแห้งแม่นบ่ มันมีน้ำลงหรอกว่าส่วนเขาบ่
ปลามันดี
พี่มันก็ตำบักหุ่งครับ
เนาะ ปิ้งใส่เกลือกินกับข้าว
โอ้เออ
กินเหรอ คุณแม่เบิ่งด้วยนะ
รถแม่เราจะตุ่ม
เล็ดไป
พริกหนัก
ตัวจบ
บ่มันจะเกี่ยวบ่หกดิเขากิน
งั้นก็จะมันมาหกเนาะ
เอาเอาเอานี่มา
เฮ้ยโอ้โหโอ้ย
เอาผู้ดีผู้งามเอาเอามาผู้ดีผู้งามมานี่เอานี่
ค่ะ
เอามาสองตัวนี่เอานี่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 เอานี่เอานี่เอานี่ผู้นี่โอ๊ยเอาผู้นั่นไปพ่อ เขาจังสิบดาเราอยู่ให้มันเรียบร้อยเขาจังบดา
โอ้นั่งลง โอ้นั่งลงไป
เขาจะดาเอา
นะ
ไปพ่อแล้วล่ะเนาะ
โอ้โห
เอาผักใส่ตอนไหน
เอาตัวกินก่อน
ผมถึงมามันต้องไปเที่ยวใหญ่
กลัวว่ายามันแห้งเด้
กู
กินระวังระวังในการผ่าน
ลุกสู้หรือเพื่อ กินคือ มันกินว่ามันกิน กินกินอะไร
มาแต่
ตีสองตีสาม เวิบมากเวิบมาก เวิบพอจมูกเวิบคนลุกยาก กินมันกินของคน กินของคนเรา
เราเห็นว่าอา
คนลุกสู้สู้กันมา
บ้านไม่ถูกกินตาย
ไอ้ คือเรามาชนตึมเลย แต่กินหึงผมว่า
อุ้ย กลิ่นหอมมากเลย
เอาขาต้มก็ไม่กินครับผม
น่ากินนะเดี๋ยวเอาผักใส่นะ เอาผักใส่ก็โอเคแล้วนะ ขอบคุณนะคะ